เป็นหยัง
ว่าจะแกงหน่อไม้เด้
มื้อวานก็แกงหน่อไม้มื้อวาน
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ยามมื้อแลงแกงหน่อไม้กันนะว่าซั่นมื้ออื่นเช้ากูสิบ่ได้เฮ็ดแนวกินว่าซั่น
แกง อืม
ก็เลยอุ่นแกงหน่อไม้กินไปต่อหน้าแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ ฝนตกแน่แม่ฝนตกแน่แม่
ไปอีกแล้วสองเฒ่า สองเฒ่าเพิ่นไปอีกแล้วเพิ่นบ่ได้ยินเจ้าเว้าดอกแม่ เออเพิ่นบ่ได้ยิน
เสียงรถพ่อใหญ่
อืม
อีหลงเอ้ยรถเขาเจ้าสิเหยียบคอมันเลยยินบ่
สั่งโรตีไว้เด็กน้อย โรตีห้าอัน
กูหยิบถุงผ้าหยิบถุงปุ๋ยไว้
ขาประจำเด็กน้อย ขาประจำเด็กๆ
มาตะพุ่นกูมาตะพุ่นหมู่บ้านมาคำไปข้างของเขาไว้แล้วใส่เขาแล้วกูหยิบถุงปุ๋ยหยิบถุงผ้าไว้ ยังว่ากูเอาถุงอันนั้นผ้าอันมาหยิบมันจอยหันนั่นกูก็อยากมันมันกว้างมันใหญ่โพดกูเลยหยิบจอดโพด ก็ได้ผ้าก็ได้นั่น คือว่าแม่แม่คือแม่คือหยิบ
คันซื้อก็ต้องซื้อให้ครบห้าคน <laughs> ห้าคนคันบ่ถึงห้าคนก็กินบ่ได้เดะมันขาดผู้ใดผู้หนึ่งแล้วก็แย่งกันอีกเดะนี่
ก็หยิบ กูหยิบไว้ปีก่อนจังว่าพายไปอันนั้น พายไปอันนั้นหาหน่อไม้ หยิบปีก่อนเขาก็เขาก็ขาดเริ่มขาดแล้วเริ่มหยิบ
บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องได้ยินเสียงฟ้าบ่ ฟ้าแลบ บรรยากาศตอนเย็นๆ ฟ้าฮ้อง สงสัยนี่ล่ะมื้อแลงนี่ล่ะพี่น้อง ฝนสิตก หรือ หรือบ่ตกก็บ่ฮู้เนาะ บรรยากาศยามมื้อแลง โอ้เสียงรถมอไซค์ พาพี่น้องมาออกมาเบิง เบิงฟ้า ท้องฟ้าพี่น้อง ฟ้าอันสิแลบแลบแลบ ฟ้าฮ้อง โอ้พี่พี่มึง มองหันบ่ทัน มองหันจับบ่ทันเลย
แม่
ไม่ต้องไปขี่ลูก หนูเหยียบตะปูตรงนั้นน่ะ แล้วก็บอกมามีว่าไม่ได้เหยียบ
เดี๋ยว แบงของมีเยอะจัง
นก
แม่
โอ้ฮะ
แม่แบงของมีเยอะจัง
เยอะอะสิ
ใครมาทิ้งไว้เนี่ย
ฮะ ฟ้าเหลี่ยม ฟ้าเหลี่ยมแมบแมบแมบ
นี่ดูดิตัว แม่
บรรยากาศยามมื้อแลงฟ้าเหลี่ยม ฟ้าก้อนเมฆก้อนนี้ล่ะพี่น้องมันเหลี่ยมแมบแมบแมบนี่ อย่าออกไปนะคะ ฟ้าเหลี่ยมแมบแมบ เบิ่งเด้อพี่น้องฟ้าสี่เหลี่ยมแมบแมบ จับท่านบ่ สิมีแต่อยู่เมืองนี้เมืองเดียวนี่ล่ะ ฟ้าเหลี่ยม บรรยากาศยามมื้อแลง มันถ่ายแนมบ่เห็นพี่น้อง ภาพมันบ่ คมชัดปานใด ฟ้าฟ้าเหลี่ยม
เมียเห็นอันนั้นไหม
ดวงจันทร์
ใช่
ใช่ บ่มีเสียงแล้ว
อามีจะทายทำไม
ฮะ
จะทายทำไม
อืม ทางนี้ก็มีบ่ ทางนี้ก็เหลี่ยมบ่
เข้าไป
ทางนี้ก็เหลี่ยมแต่ว่าหักเหลี่ยมบ่สู้ทางนี้ทางนี้เหลี่ยมกว่า ไปเข้าบ้าน
ทำไม
มืดแล้วไง
หนูอยากเข้าอุ้ยหนูอยากไป เขาขึ้นก้อนเมฆอ่ะ
เออ อ่ะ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  เอาสิไป ใส่อันนั่นนั่นนั่น
Our guy, he's got like an upturned nose, enough community tattoos, long, uh, straightening hair.
นั่นอย่าไปกัดเด้ อนะ
Looks like he got a perm. Yeah, these guys are throwing chairs out the windows and stuff.
หาก็บอก ไงแล้ว
So four two zero, our D O B on our suspect is a, uh, it's gonna be four three
อืม
เอาเอา
ninety-three.
เขาไปได้ขีด
เอา
Uh, Native
อะไร
เอามัน เข้าไปในขีดตะแลแล้ว
American male with, uh,
อะไรอะ
gonna be a hundred ninety pounds,
ใช่มันเอาเอามันหมุน เอามันหมุน
black hair, black eyes,
เอามันหมุน
and a beard. That's all we've got. No mention of tattoos.
มันหมุนเข้าไปข้างในแล้วอ่ะ
Your other hand, pull it out.
นี่หนามาหนาหนามาไหน
เห็น อ่ะก็ปล่อยเลยลูก ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยให้มันลงมาเลยปล่อยให้มันลงมาเลยเออเอออย่าบังแขนอย่าบังมามิเออเออเอาเอากระแตน้อยหันหน้ามาทางพี่เออเอาเอาเอามันสิไปใส่บัดนี้เอา
Pull it out.
เอาลงมาข้างล่างเต้ล่ะ
Okay, bring it backwards, and I'll mark up the photo. And we, we got these guys here to, to try and, uh,
มันไม่ลงมัน ขึ้นมา
ฮะ มันขึ้นมา
try and get into a spot behind my unit, so you guys are cool.
เอาลงมาเอามันลงมา
You and I are gonna have a talk.
เอาลงมาปล่อยเออปล่อย
Copy. Hey, Matt,
เอา
just give yourself a little space, get
เอา
เอา
some cover. If they're like, the guy might have a gun.
เอา เอา
Yeah, Raven, come here.
เอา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 ไป ใส่เอา
It looked like the guy, I don't know, as I said, if, if I got somebody running out of the freaking car.
เอาไป ใส่เอา เขาเอิ้นแล้ว เอา เขาเอิ้นแล้วเอาเอาเขาเอิ้นแล้วเอาไปแล้วเขาเอิ้นแล้วไปแล้วอ้าวไปหาเขาแล้วเอาคุณ
Hey, do you got your keys? Yeah. So the suspect's breaking stuff inside of the cabin.
เอาหมุน หมุนหมุน
I need somebody to come to the window facing me so we can talk.
ของ เล่นใหม่สโนจ้าพี่น้องของเล่นใหม่สโน
ไอของเล่นอะไร
นี่ไงก็กระแตน้องกระแตนี่ไงของเล่นใหม่
อันนี้ไม่ได้ของ เล่
I need to come to the back of the window
น
ใช่ไหมสัตว์
in case they start chucking shit in message.
เลี้ยงใหม่ใช่ไหม
ใช่
สัตว์เลี้ยงสโนใช่ไหม
ไม่ชอบอีแป๊บซี่หนูชอบเล่นดูอีตัวเนี้ยไอ้
เออ เออมันปีนขึ้นแล้วอ่ะอ่ะ
We're not the police. We can't charge you with anything. You're likely to get let go.
เอามันไปแล้วมันไปแล้วเอา
Who are you with in that car?
เอาเอาตกตก เอาไปแล้วเอา
What's your guy's name?
My mom.
เอาหมุนหมุนไปเอา
What's the defendant's name?
เอาตกเอา
All right, Mom. You
อ่ะ
Freddie?
ไป
สโน
โย
Freddie?
เย็ดเด็ดเอาดูนี่นะดู
You know Freddie?
เบิ้งเบิ้ง
กล่องนะ
Okay, this guy's
เบิ้ง เบิ้ง
just about fucking dead.
เอ้ยสิไปใส่น้ำ
Okay,
บาดนี่
get on him.
สิไปใส่น้ำบาดนี่เอาเอาเอาไปใส่น้ำบาดนี่เอา
Was Maddie have a gun? Is that what you said?
เอาสิไปใส่เอาเขาบ่อยู่ <laughs> หาเขาบ่พอเขาไปลี่เขาไปลี่สโนมันห้องแล้วสโนมันหาว่า
Code four is E P P. They're breaking windows out and throwing stuff at uh, Matt, but we're,
มันหาสโน บ่พอ
we're code four.
ดู
Um, we got the Alpha, Bravo corners and the Charlie
พี่ ได้เอ๋
เอิ้นเอิ้น เอิ้นเคาะเคาะ
Delta corners with eyes on both. Keep an eye on that corner. I want to see on that other side.
มันหาสโนบ่พอ
ไปแอบนั่นกันปะไปแอบนั่นกันไหม
Hey, sir, sir, come to the window.
เร็วเร็ว
Please come to the window again.
เอาเอาเอาไปแล้วส
To the male
โนไปแล้วสโน
just looking out the window. Please come back to the window.
มาพี่มาพี่มาพี่เร็ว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 
Okay, sir, can you hear me okay? Okay, listen.
เร็
We've got the building
ว
มาพี่
surrounded.
เอา เอาดูพี่
We've got your friends in custody.
เออจะได้ยิน ไหม
We need you guys to come to the front door and surrender to us.
มาพี่มาพี่
We're looking for Freddie.
เออมาพี่มาพี่มาพี่เอาหมดหมดหมดมามาเอา
Stand by.
ไอ้พี่
เอา
We're looking for Freddie. I saw him in the back of the car.
เอาเอา ยางอ้อมเอาเอาเอา
I know Freddie is either out in the field or is in this structure that you guys are in.
เอา เอาเอา เอา เอาไปใส่เอา
If you guys fail to comply and do
หาหนูไม่เจอ
เออ เอาเอามันไป
not come out peacefully, we'll be forced to use police action against you,
แล้วเอา
ดู พี่
and you guys could be injured. Do you understand?
Got it.
เอ้า
Sir, at the window, do you understand?
เสียงน้อยๆ แหลมๆ
If we go in there to get you, you guys could be injured. Great bodily injury or harm.
ของ
Do you understand?
สัตว์เลี้ยงใหม่สโน
Why is Pat?
สัตว์เลี้ยงใหม่สโนน้องกระแต น้องกระแตนากิ
Yeah, perfect spot.
อืมน้อง กระแตนา
Is there a window on the other side, on the on the Bravo side?
กิ
อืม
เออเพิ่นเล่นกับกระแต
Sir, come here. Come back to the window. Come back to the window. Come back
ตุ๊กตาดูพี่พี่ตุ๊กตา
to the window. To the window.
ตุ๊กตาดูพี่
The wall. God, God, fuck, why did that come back up? The hell, I'm getting old.
เอาเบิ่ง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 มันไปบ่ได้
เอ็งกี่
มันมืน
ผม
อืม
You got him?
จะไปเลย
อืมมันมืน
ตรงนี้มันมืดว่ะ
เออมันลื่น มันลื่น
Oh, here comes fucking crazy guy.
เอาตรงนั้น
Crazy man's going to go back.
แต่ ทำไม ชวนนี่ไหมมึงเจ๊
So the two males inside, if I could have one of you come to the window, I need you guys to understand what's going on here, please.
แล้วพูด
โอ้เสียงดังแต่ว่าเสียงดังแต่ ว่า
I need one of the two guys inside of this building to come to the window.
เอา มาแล้ว เอาเข้าแล้วมุดหาสโนว์แล้วเอาไปแล้วหาสโนว์แล้วไปแล้ว เห็นตะดากเอา
Well, go to the road at least. Jeez.
เอาเอา
What the hell?
เอาเอาไปแล้วเข้าหาสโนว์แล้วเอา
Yeah.
เอาเข้าหาสโนว์แล้วโอ้มันติดมันติดสโนว์อีหลีตลอดนะเออนะเอาไปไปเออเอาไปเอามนไปเอามนบ่ได้เอามนเอามนเออหมุนบ่ได้อะ
Give me uh, Tom out here if you could.
Tom!
Go to the, uh, this is the Alpha side. Uh, Pat, if you could go to the
Get him out of the car.
หมุน
He just spit in my car. You might want to turn the
Just, you have a spit hood? Look, look, this corner door,
เบิ่งมันหมุนเบิ่งมัน หมุน
see where Matt is? He's right there.
Spit again, motherfucker.
Yeah, Alpha Bravo.
Next one's your jaw.
You're, no, stop.
มาแล้วมาแล้วส โนว์ปีนขึ้นมา
You're looking at Alpha Delta, he's looking at Bravo Charlie.
แล้ว
Hey, no spitting, dude.
เอาเอาเอา
Bravo.